สวัสดีครับมาพบกับ ผมนะครับกุ๊กไก่นะครับในช่อง Kookfinder ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภูทับเบิกนะครับถือโอกาส มาเปิดคลิปกันที่นี่เลยนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ บ่ายสามนะครับแผนไปจะไปกลางที่ริมผาฝั่งนู้น แต่มาถึงเต็มหมดแล้วครับ ก็เลยได้มา ที่ ธิดาดอย โฮมสเตย์นะครับ อันนี้เป็น เอ่อเต็นท์ของทีมงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไป ถ่ายรูป ที่จุดชมวิวนะครับ
ดูเขาดูแต่หน้าตัวเองอ่ะไม่ดูหน้ากูเลย
เออ ขอร้องล่ะ ช่วยดูหน้าเพื่อนด้วยค่ะ
เออ ดูแต่หน้าตัวเองไม่ดูหน้ากูเลย
ยังไงครับ
บ่นครับบ่นอะไรกัน
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยถ่ายกล้องเหรอ
<laughs>
แล้วดูท่ายืน
เออใช่ครับนี่แหละ คือแบบเลียว
เรียวมากสวัสดี
ที่ดาดอย
ใช่ครับนี่คือตัวเดียว
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
ตอแหลเนาะ
อะไรวะ อะไรวะ ที่ดาดอยค่ะ
ที่ดาดอย
กี่องศาตอนเนี้ย
ยี่สิบ
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบห้าองศา กับเวลาห้าโมงสี่สิบห้า
<laughs> จะได้ข้อมูลอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> โอเคครับชมวิวชมวิวนี่ครับวิว
ทริปนี้มูฟมาจากริมผาครับ เพราะที่เต็ม
จริงๆเจ็บเท้าจากทริปที่แล้วนะครับที่ไป ประจวบมา น้ำตกห้วยยางนะครับทริปนั้นก็โดนหามลงมาจากน้ำตก
ดูนะเนี่ย
ดูโอ้ยมันเห็นหลังคาไม่ไหวไม่ไหว
นี่ครับธิดาดอยโฮมสเตย์ มีบ้านพักอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหลังนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นร้านค้าถ้าใครขาดเหลืออะไรตรงนั้นมีร้านค้านะครับ ผมไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับ ผมมาถึงก็มืดค่ำแล้ว กว่าจะกางเต็นท์อีก เจ็บข้อเท้าอีก โอ้
เขาได้สักลูกยังวะ
หนึ่งสอง เอาแมสออกเอาแมสออกใส่เป๋าไป
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมไปที่น้องน้องฝ้ายนะครับ
แมท แมท
เห็นสิวไหมครับ
เห็นสิวหนูไหมคะ โอ้โหพี่กู
ใช่
จะทำขนาดนี้ลากกันมาตบเลย
ใช่ครับ ซูมซูม
อันนั้นอันนั้นก็เข้าเข้าไปที่แว่นตา
หนังหน้า
ลากขนาดนี้
ดูรูปที่ได้ดิมันเป็นยังไง รูปที่ได้มันเป็นยังไงคะ
โอเค เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน น้องหมา
หมูโลนึงเนี่ยมีแต่หมูสามชั้น
มี มีตัวมาต้อนรับด้วยครับ
มีห้องอาบน้ำสองห้องใช่ปะ
นั่นแหละ
เออห้องขวาสุด ห้องท้ายห้อง
เธอมารออะไรคะ
ไปคุณโบ เดินไป
เยี่ยมพลอยก่อนเลย
เธอมารออะไรคะ
เดี๋ยวให้ฝ้ายเป็นอย่าง
อาบไปไป
พี่กุ๊กไปก่อนเลย
โอเค ไปไปอาบน้ำครับ
ยังไม่ยาก
มีห้องน้ำสี่ห้องนะครับ เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำแบบนี้ ห้องส้วมก็ใช้ได้นะครับ มีทั้งแบบชักโครกและแบบนั่งยอง
อ๋อเออบอกได้
ชุดชุดละเท่าไหร่นะพี่ ชุดละห้าร้อยครับ นี่มีหมู หมูกี่กิโลวะเนี่ย ถึงโลป่ะ
หมูโลนึง
อีเดนมาดิ
หมูโลนึง
แต่ดูแล้วไม่น่า
นี่มีถ้วยโฟมให้นะครับ
เคียง
ตะเกียบ
แนะนำซื้อมาเสริมครับ
นี่มีผัก อิ่มหรือเปล่า ไม่รู้ ลองดู อืม
อ่ะ
ชีชีเลย
ว้าย
อืม
หมูลอย
อ้าวล่วง เปิดเพลงถูกใจมาก
วิน
สวัสดี สวัสดีตอนเช้านะครับ ที่ภูทับเบิก วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ อากาศเย็นมาก อุณหภูมิ สิบหก องศานะครับเช้านี้ ลมเย็นๆ เมื่อคืนก็มีลมแรงมาเป็นช่วงๆนะครับ อ๋อ ยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวดูวิวนะครับ อากาศสดชื่นมากครับ โคตรฟินเลย ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ หมอกมาแบบ เยอะมาก มองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ ได้เวลาเดินทางกลับครับผม ตอนนี้ก็เวลาสิบโมง เดี๋ยวผมจะไป ไปเขาตะเคียนโง่นะครับ โอ้โห หมอกสุดยอดเลย โคตรฟิน อืม บรรยากาศโคตรฟินนะครับ หมอก สายหมอกลอยผ่านหน้า ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เขาตะเคียนโง่นะครับ ต่อเนื่องจากที่ผมไปภูทับเบิกนะครับ ธิดาดอยภูทับเบิก ก็มาถึงเขาตะเคียนโง่กว่าจะมาถึงนะครับ ก็มีแวะโน่นนี่นั่นเยอะนะครับ ตอนนี้วิวก็สวยนะครับ ฟ้าครึ้มๆอันนี้ก็เป็นเต็นท์เช่านะครับของเขาตะเคียนโง่นะครับ เต็นท์ละห้าร้อยนะครับ ฝั่งที่เห็นนี้ก็คือฝั่งฝั่งที่เห็นเขาลูกนี้นะครับ คือฝั่ง เอ่อฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ถ้าขึ้นมาตรงทางที่ขับรถขึ้นมานะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตก เดี๋ยวผมไปดูพระอาทิตย์ตกดีกว่า ทางลงตรงนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ พระอาทิตย์ตก ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม กับที่ผมไปถ่ายป้ายเมื่อกี้นะครับ ทางตรงนี้ก็จะ อยู่ตรง ที่ขึ้นมาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นฝั่งทิศตะวันตก
อ้าวพี่กู้หาเราจนเจอ
ใช่ สวย คนคนสวยไหมครับ
ธิดาวานอน
ธิดาบ้านน้อย
ใช่เหมือนกับธิดาวานอน
เดี๋ยวต้องโหนเถาวัลย์แล้วครับ
พี่กลัวนะโม
นี่ครับเอาเลยครับ
อือหือ
นี่พระอาทิตย์กำลังตก
นี่เหมือนมองโกเลียเลยอ่ะ
มองโกเลียคือ
ที่มันเป็น
มีร้านค้า ของชาวบ้านนะครับ
มุมไหนก็ได้ สวยหมด เดี๋ยวสวยเอง เออ ทำให้เราดูสวยขึ้นกว่าเดิม หลายเท่า
อันนี้ก็เป็น ลานกางเต็นท์นะครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันตก ก็ สำหรับผมแล้วผมคิดว่าค่อนข้างรกนะครับ อันนี้คือ วิวของ เขาตะเคียนโงะยามค่ำคืนนะครับ แสงไฟ แล้วก็อันนี้เป็น สภาพเต็นท์ ของเรานะครับ พื้นที่กางเต็นท์ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ ไม่เหมาะกับเต็นท์ใหญ่นะครับ ถ้าใครมาเขาตะเคียนโงะนะครับ ก็แนะนำเป็นเต็นท์ขนาดเล็กนะครับ อันนี้เต็นท์ใหญ่เลย เมื่อกี้ สั่งหมูกระทะไปนะครับ ก็เพิ่งเอามา นี่ก็ติดไฟเรียบร้อย ชี
ไม่สู้เลย
สวัสดีตอนเช้าที่เขาตะเคียนโงะนะครับ ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่ง พระอาทิตย์มาแล้ว
นะฟ้า ฟ้ามายืนถ่ายรูปนี้กัน
อากาศเย็นนะเย็นมาก อุณหภูมิ สิบเจ็ดองศานะครับ ลมแรงมากนะครับทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวผมกลับเต็นท์ดีกว่า ทางเดินค่อนข้างแคบนะครับ อันนี้ก็คือเต็นท์ผมไม่ไม่ได้กางไฟชีตนะครับตัวนี้ เพราะว่า ขี้เกียจบวกพื้นที่น้อยนะครับ ก็เลยไม่ไม่กางดีกว่า วิวหน้าเต็นท์ก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมจำได้ว่าเมื่อประมาณ สองสามปีที่แล้ว ตรงนี้เขาจะตัดจนโล่งเตียนเลยนะครับแต่ว่าปีนี้ เป็นอะไรไม่รู้ ไม่ตัดเลยครับ บดบัง วิวทิวทัศน์มาก สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ ผมก็มาอยู่ที่ ไร่ผาหมอกนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือที่เขาเรียกว่า แกรนด์แคนย่อน น้ำหนาวนะครับ เดี๋ยวรอดูครับมันเหมือนแกรนด์แคนย่อนยังไง นี่ครับมันจะเป็น จะเป็นหน้าผาแบบนี้นะครับ แล้วก็มี น้ำตกนะครับไหลลงมา ซึ่งก็ดูแล้วก็ลึกพอสมควรนะครับแล้วก็ ที่กางเต็นท์ก็จะเป็น มีทั้งที่เป็น วิวภูเขาอย่างนี้แล้วก็ วิวน้ำตกอย่างนี้นะครับแต่ พวกผมเลือกเอา วิวน้ำตกนะครับอันนี้ก็เป็นแคมป์ของผม ครับตอนนี้ผมกำลังจะไป ลงไปน้ำตกตาดใหญ่ ทางลง โอ้ เจ็บเจ็บเท้า
โอ้ เข้าใจแล้วว่าเขาเพื่อถ่ายรูปใ
อืม น้ำตก ใหญ่ครับตาดใหญ่จริง
หญ่จริง
ใช่ ใหญ่จริงใหญ่จริง ลงไปลึกนู่นเลยครับ ว้าวน้ำตก โอ้เย็น เย็น โอ้ อุ้ย น้ำต เวลาทุ่มสิบสามนาทีครับ ได้เวลาของมื้อเย็น มื้อเย็นวันนี้ก็ยืนพื้นเหมือนเดิม หมูทะ
ตอนเรา
แต่วันนี้พ่วงมี อะไรเนี่ยต้มแซ่บ ยำมาม่า
ทีเด็ด
ที่เด็ดลาบเนื้อ
ลาบกวาง
กวางอะไร
กวางเรนเดียร์
<laughs> กวางเรนเดียร์โหนี่มาไกลนะครับเนี่ย
กวางเหลียวหลังเหรอ
ที่ไร่ผาหมอก มีกับข้าวให้สั่งเยอะนะครับสามารถติดต่อร้านค้าได้
มาแต่ตัวเราพกเงินมาด้วยครับ
อืมอยากรู้ว่าติดต่อยังไงก็ถามเจ้าของได้เลยนะฮะ
บอกเขามีช้อนพลาสติกมาให้
อืม
เทขวดนี้หมดก่อนนะ ไม่มีอะไรผสมใช่ปะ
กินก่อนนะครับไม่ไหวแล้วหิว นี่ครับหลังจากที่หมูกระทะหมดไปแต่เหลือไฟให้เราผิงครับวันนี้ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับที่
อยู่ที่สิบสององศา
ไร่ผาหมอกสิบสององศาเลย
ใช่เหรอ อ๋อโอเค สิบสององศาค่ะ
อืม
หนาวมากแต่ใส่แขนสั้นนะสังเกตดีๆ
ใช่ <laughs> แต่ก็ฟิน
ไม่ดูไป
แต่ก็ชอบ ครับสวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ไร่ผาหมอกอีกวันหนึ่งก็เดี๋ยว วันนี้จะเดินทางกลับ เช้านี้ผมจะ มาชมวิวนะครับ ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของลานกลางเต็นท์ภายในไร่ผาหมอกเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวของเขา คือที่ไร่ผาหมอกนะครับก็จะมี ทางเดินริมหน้าผานะครับซึ่งเขาก็ได้ ทำรั้วกั้นไว้นะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะเป็นรั้วเหล็กแล้วก็มี ตะแกรงนะครับ มา ติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับกันสิ่งของ เล็กๆตกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โซนวิวภูเขานะครับ ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าใครอยากมาก็ ก็ต้องจองมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้ให้ทางรีสอร์ท ถ่ายรูปให้ดูว่าอยากได้วิวแบบไหนนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ วิวภูเขามองเห็น หุบเขาไกลๆได้เลย ข้างหลังนั้นก็เป็น บ้านพักอีกหลังนะ อันนี้ก็เป็น ลานกางเต็นท์อีกโซนหนึ่งนะครับ แต่แต่ไม่ค่อยเป็นคนกลางนะครับ ส่วนใหญ่จะไปริมหน้าผากัน ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ แล้วก็เขาก็มีที่ล้างจานให้ด้วย มีสองจุดนะครับที่ล้างจาน ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างสะอาดดีเลย นะครับ ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ โถฉี่นะครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำครับ แนะนำให้ให้ใช้ขันอาบนะครับ ฝักบัวไม่ไหวนะครับ หนาว ต้องรีบอาบรีบเสร็จนะครับ ใช้ขัน ไวดี แล้วก็มีดอกไม้ด้วย สวยอยู่นะครับ ลานกางเต็นท์ค่อนข้างที่จะดีเลย เขาบริการดีนะครับ ถ้า ใครไม่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาทำอาหารก็ โทรสั่งซื้อ กับ ทางรีสอร์ทนะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับ ค่ากางเต็นท์ของไร่ผาหมอกก็ สองร้อยบาทต่อคนนะครับ ก่อนมาแนะนำให้ติดต่อมาก่อน เพราะ ส่วนใหญ่เขาจะเต็มนะครับ เต็นท์พอ เป็นไงคุณโบ เพิ่งตื่น ผม
ไม่ไหว
เออไม่ไหว สำหรับทริปนี้ผมก็ขอจบทริปท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ ภูทับเบิก เขาตะเคียนโง๊ะ และไร่ผาหมอกโฮมสเตย์ไว้เพียงเท่านี้ ผมกุ๊กไก่ ขอขอบคุณทีมงานที่มาร่วมแจมกับทริปท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ในครั้งนี้ และสำหรับทริปหน้า กุ๊กไก่และช่อง Kookfinder จะไปเที่ยวที่ไหน ก็ขอให้รับชมตอนต่อไปสำหรับทริปนี้ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ